เราต้องยอมรับโลกมันเปลี่ยนนะคะโลกมันเปลี่ยนงั้นสิ่งสำคัญเนี่ย Metaverse มันมาไหมมันมามันมาอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าวันนี้มันมาเร็วขึ้น พี อาร์ หรือในแง่การสื่อสารการตลาดจะเข้ามาช่วยเรื่องเหล่านี้อย่างไรให้ convert message เหล่านี้ content เหล่านี้ไปสู่กลุ่มเป้าหมายได้และเข้าใจขึ้นสร้างมูลค่าได้มากขึ้นอันนี้ค่ะคือสิ่งที่เราต้องปรับเปลี่ยนตัวเรานะคะสำหรับโลกเสมือนจริงวันนี้หรือเขา
ค่ะ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดรนงนาถ หานวิไล
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการลับคมธุรกิจมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า กับแอดตรงหน้าฐานวิไลค่ะวันนี้เราจะชวนคุยเรื่องที่เรียกว่าเป็นเรื่อง in trend มากๆเลยนะคะเพราะว่าในช่วงนี้ค่ะใครๆก็พูดถึงเรื่องของ Metaverse นะคะ Metaverse ในแวดวงของสื่อสารการตลาดในแวดวงของการประชาสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรและองค์กรใหญ่อย่างบริษัท Integrated Communication เขาปรับตัวอย่างไรวันนี้ชวนคุยกับคุณวราภรณ์ กุลสวัสดิ์ภักดีประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัท Integrated Communication จำกัดตอนนี้อยู่กับเราในรายการเรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะคุณวราภรณ์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะยังอยู่ในห้วงเนาะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอบ ใช่ ใช่ค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่มาร่วมรายการวันนี้ค่ะโอ้วันนี้เรา
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราคุยเรื่องที่เรียกว่าโอ้โหล้ำสมัยมากๆเลยนะคะการก้าวสู่ Metaverse พี อาร์ ของ Integrated นะคะแต่ว่าก่อนอื่นที่จะคุยเรื่องของ Metaverse อยากจะให้ทางคุณวราภรณ์ช่วย บอกกล่าวสักหน่อยว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะในส่วนของสถานการณ์โควิดนะคะก็มา disrupt รูปแบบการทำงานด้านสื่อสารการตลาด พี อาร์ ไปเยอะเลยใช่ไหมคะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างในแวดวงคะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ที่
ค่ะ
วันนี้ได้มาพูดคุยนะคะกับคุณนงนาถด้วยนะคะเอ่อจะต้องบอกนะคะว่าสองปีกับโควิดนี่กระทบทุกวงการเนาะมันก็ disrupt ทุกทุกอย่างของเราเลยนะคะสำหรับส่วนของในในในแวดวงของเราเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันนะคะในส่วนของงานส่วนของงานสื่อสารเนี่ยจะน่าจะโดน
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
disrupt มากที่สุดนะคะโดยเฉพาะออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะถามว่าสิ่งที่ปีแรกเนี่ยน่าจะหนักสุดนะคะเพราะว่าหนึ่งเราเราเจอวิกฤตการณ์โควิดที่ยังไม่เคยเจอในโลกนี้ยังไม่มีใครเจอนะคะเราก็ต้องแบบในเรื่องของทั้งวัคซีนก็ไม่มีการรักษาอะไรก็ไม่ได้มันก็ทำให้เราตื่นตระหนกในปีแรกนะต้องยอมรับว่าปีแรกเราตื่นตระหนกมากนะคะก็ทำให้เราเนี่ยก็ต้องเรียกว่าปรับวิธีการทำงานนะคะวิธีแรกคือปรับวิธีการทำงานปรับวิธีคิดนะคะในสิ่งที่เราจะทำให้อย่างไรให้ธุรกิจเรา
ค่ะ
ไปต่อได้นะคะ อย่างส่วนสิ่งสำคัญอย่างเช่นในปีแรกเนี่ยที่เราเห็นเลยก็คือการ work from home นะคะ ทุกวันนี้เห็นไหมคะ
อืม
เราเปลี่ยนวิธีของการสัมภาษณ์มาทางอย่างเงี้ยใช้ใช้เรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆเข้ามานะคะอันนี้คือการเปลี่ยนที่เราเห็นชัดเลยมากๆนะคะอันนี้คือวิธีที่เราเปลี่ยนแปลงไปในการทำงาน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างปีแรกนี้เราเรียกว่าเรา work from home กันแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้เพราะเราหนึ่งเราเราไม่มีเราห่วงนะคะในเรื่องความปลอดภัยในหลาย ๆ อย่างทำให้เราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการทำงาน อันนี้คือสิ่งที่ที่เห็นชัดนะคะ สิ่งที่ที่อีกส่วนสำคัญเนื้อคือการเนี่ยเรามีแพลตฟอร์มต่าง ๆ เข้ามาเกี่ยวข้องการประชุม รูปแบบการทำ พี อาร์ ก็เปลี่ยนไปนะคะนักข่าวเองยังต้องเปลี่ยนในการทำข่าว เราไม่สามารถจะพบ personal one to one ได้นะด้วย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 โลกนะคะมันก็มีทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะติดต่อกัน
ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ก็แถลงข่าวผ่าน Facebook Live
ผ่าน เดี๋ยวนี้เริ่มเป็นแถลงข่าวแบบนี้อ่ะเป็น
ผ่าน Zoom
virtual บ้าง
ค่ะ
เป็นเรื่องของไฮบริดบ้างแล้วแต่นะองค์กรไหน เดี๋ยวนี้เรายังขึ้นตึกไม่ได้ง่ายๆนะคะยังต้องมีการตรวจทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะนะคะโลกของของงานสื่อสารมันก็ทำให้เราต้องต้องปรับตัวนะคะ
อืม ค่ะ
หรือวิธีคิด
ค่ะ
พูดตรงๆนะคะว่าถ้าไม่มีโควิดก็ต้องขอบคุณนะคะ เพราะมันก็ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดเร็วขึ้นนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะคุณน้อยเองยังต้องปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานนั่นมันคือเราจะไปเชื่อได้อย่างไร
อืม ใช่ ใช่
เราจะสามารถมาทำการพูดคุยกันแบบนี้ โดยไม่ต้องเจอตัว
อืม
สมัยก่อนไม่ได้ต้องเจอ
ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยต้องไปที่สตูดิโอนะคะจะสัมภาษณ์เห็นหน้าค่าตาเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วค่ะค่ะ
ต้องเจอแหล่งข่าว ใช่ไหมเออ ใช่ นะคะอันนี้คือสิ่งที่ที่มันเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้แล้วคนก็เริ่มปรับตัวเดิมเมื่อก่อนนะถ้าถามลูกน้องเนี่ยไม่ได้ทำไม่ได้นี่ก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ยากไม่มีทาง
ค่ะ
ต้องขอบคุณโควิดนะคะ ที่มันทำให้ทุกอย่างได้
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
คิดได้ทำงานที่บ้านได้
วันนี้วันนี้มามองมามองในแง่ดีนะของโควิดนะไม่ได้มีในแง่ร้ายอย่างเดียวนะทำให้เราสามารถ
ค่ะ <laughs> ใช่
<laughs> ปรับตัวแล้วก็ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็รู้สึกว่าทำให้สะดวกสบายในการใช้ชีวิตด้วยและทีนี้ในโจทย์โจทย์ของลูกค้าในด้านสื่อสารการตลาดด้านประชาสัมพันธ์ก็เปลี่ยนไปเยอะเลยใช่ไหมคะเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
ค่ะ ใช่ใช่ เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเยอะเพราะว่าลูกค้าเองก็ต้องต้องเรียนนะคะก็ก็ต้องปรับตัวนะสิ่งสำคัญวันนี้ลูกค้าโจทย์เขาคือต้องเรียกว่าอะไรนะให้โจทย์ยากขึ้นเนาะเพราะเดี๋ยวนี้มันมันในเรื่องของดิจิทัลเข้ามา
อืม
disrupt เราสิ่งสำคัญคือหนึ่งมันวัดผลได้นะคะงั้นลูกค้าเนี่ยต้องวัดผลได้ที่เห็นชัดมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าในตอนนี้ target group มันมีความหลากหลายมากขึ้น การประชาสัมพันธ์วันนี้ไม่ได้ทำข่าวเนี่ยส่งให้คุณลงหน้าอันนิวแล้วส่งได้ทุกอย่างก็ไม่ได้แล้ว
อืม
วันนี้การทำข่าวประชาสัมพันธ์ก็ต้องเป็นทาต้องดูกลุ่มเป้าหมาย
อ๋อ
ดูตลาดว่าเป็นอย่างไรนะคะช่องทางในแง่ของ
อืม
channel ของสื่อเป็นอย่างไร การเขียนคอนเทนต์แต่ละมันก็เปลี่ยนไป ดังนั้นโจทย์ลูกค้าสิ่งที่สำคัญวันนี้มันก็คือเป็นการที่เราต้องเจาะลึกมากขึ้น
อืม
มี Data ข้อมูลที่เข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น การวาง channel ของการสื่อสารที่จะต้องให้ตรงกลุ่มมากขึ้น สิ่งสำคัญผลที่ลูกค้าต้องได้รับ อันนั้นชัดเจนมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่งานการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์นี้มันมันเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด และโจทย์ลูกค้าก็อย่างที่บอกค่ะ งบไม่เยอะแต่งานยากอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะนะคะ งานก็หินมากขึ้นนะคะโจทย์ยากจริงๆในยุคนี้นะคะแล้วก็เงินก็น้อยลงด้วยนะคะอ่าแต่ทำยังไงที่จะต้องให้พึงพอใจสำหรับผู้ถือหุ้นนะ
ค่ะค่ะ ใช่ถูก
<laughs> จะต้องมีกำไร
ถูกค่ะใช่ค่ะ
อ่ากำไรก็ต้องอยู่นะไม่งั้นก็ไปต่อไม่ได้นะคะ
ต้องอยู่ได้ ค่ะ
ทีนี้เรามาเข้าสู่ในเรื่องของ Metaverse ค่ะนะ
ค่ะ
อ่าคำนี้ก็เป็นคำที่พูดถึงกันเยอะมากเลยในขณะนี้นะคะอ่าก่อนอื่นนี้ก็อยากจะให้ทางคุณวราภรณ์พูดถึงก่อนว่าเอ๊ะในส่วนของ Metaverse ที่จะมาเกี่ยวข้องกับทางด้านงานที่เป็น business ด้านสื่อสารการตลาดด้านประชาสัมพันธ์มันจะเข้ามาเกี่ยวยังไงนะคะค่ะ
ค่ะ คือคือต้องต้องทำความเข้าใจว่า Metaverse วันนี้ค่ะจริงๆมันก็มีมานานแล้วเนาะเพราะมันเป็นเรื่องของเกมที่น่าจะมีบทเรื่องของเกมในโลกของเสมือนจริง
อ๋อเหรอคะ อ๋อ เอ๊ะแต่ว่าเมื่อก่อนเราเราจะไม่ได้ใช้คำนี้ใช่ไหมคะ
เราไม่ได้ใช้คำนี้เราไม่ได้ใช้คำนี้นะคะต้องบอกว่าคนก็ต้องบอกว่า
เออ
Facebook มีการทำในเรื่องของนี้ในการนำไปสู่ Metaverse นะคะในโลกเสมือนจริงมากขึ้นนะคะสิ่งสมัยก่อนถ้าถ้าคุณนงนาถจำได้เรายังมี
ค่ะ
วี อาร์ เห็นไหมเรายังมีมีการใช้แต่ว่าจะไม่ได้พัฒนามากขึ้นที่เราต้องใช้
อ่าใส่แว่น
วี อาร์ ใส่แว่นดูสามมิติในโรงหนังนั่นก็เป็นเป็นโลกที่มันเสมือนจริงที่ยังมันยังอาจจะเรื่องเทคโนโลยีมันยังไม่ได้พัฒนามาจนถึงวันนี้
อืม อืม
นะคะวันนี้ถามโลกมันเสมือนจริงเดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนมีการใช้เมื่อก่อนเราใช้เงินเงินโดยที่เป็นธนบัตรเดี๋ยวนี้ก็ใช้
ค่ะ ค่ะ อืม
E ต่อไปจะเป็นคอยละมันก็เปลี่ยนไปถูกไหมคะ
อืม อ่า ค่ะค่ะ
มันกลายเป็นเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเกิดมากขึ้นนะคะในทุกโลกโลกก็ยอมรับมากขึ้นอันนี้แหละค่ะถามว่าสิ่งที่
อืม
พี อาร์ หรือในแง่แวดวงการสื่อสารเนี่ยเราต้องปรับตัวเพราะเราต้องเข้าใจก่อนว่าโลกวันนี้เป็นไปไปถึงไหนแล้วลูกค้าถามว่าในอนาคตนะคะการการตลาดเราเนี่ยมันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนด้วยอาจจะใช้ coin เกิดขึ้นก็ได้ ถูกต้องไหมคะคริปโตตัวนี้มันจะเกิดขึ้นในการที่คุณน้องนายคงจะเห็นหลาย
อ๋อ ค่ะ
ธุรกิจของลูกค้าอย่างเช่นแสนสิริเอ่อเจมาร์ทพวกนี้ก็มี
อืม อืม ค่ะ
coin ในการมาที่มาแลกเปลี่ยนกันแล้วนะคะแล้วถามว่าวันเป็นจะไปไหมเชื่อว่าจะเป็นไปได้อย่างเงี้ยเมื่อเช้านี้ข่าวทางด้านประเทศลาวเองก็เปิดละยอมรับในการที่จะมีตลาดบิบิ
อืม ค่ะค่ะ
Bitkub คริปโตได้เกิดขึ้นได้แล้วนะคะซึ่งเราต้องยอมรับโลกมันเปลี่ยนนะคะโลกมันเปลี่ยนเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
Metaverse มันมาไหมมันมามันมาอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าวันนี้มันมาเร็วขึ้นเพราะมันมีเทคโนโลยีมีการพัฒนามีการยอมรับในการทำเรื่องของ commerce มากขึ้นเมื่อก่อนอาจจะอยู่ในโลกของเกมส์นะคะวันนี้อาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจนั่นหมายถึงทุกทุกอย่างเนี่ยสิ่งสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเข้าไปวันนี้เราจะมีแค่แว่นมีเรื่องของแอปพลิเคชันซึ่งถ้ามาก่อนมันพัฒนาเราก็จะไปอยู่ในโลกวันนี้จะไม่ได้มีการซื้อขายอย่างเงี้ยถ้าถ้าถ้าคงได้ยินในในธุรกิจวันนี้มีเรื่องของ
อืม ค่ะ อืม อืม
เอ็น เอฟ ที นะคะ เอ็นเอฟทีที่เราเป็นเป็นการสื่อ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเป็นสินทรัพย์
ภาพวาดอะไรต่างๆก็ขายได้นะ
ใช่ถูกต้องตอนนี้ Product ทำแล้ว
<chuckles>
Product อย่างเช่นเรื่องของแฟชั่นก็ทำแล้ว
อ่า
ก็จะมีกระเป๋าที่มาดีไซน์เกิดขึ้นในโลกของ
อืม
เอ็น เอฟ ที แต่มันไม่มีโลกเสมือนมันเป็นโลกเสมือนจริงที่ไม่ต้อง ครอบครองกระเป๋าเกิดขึ้นหรอกไหมคะ
ค่ะค่ะ
ครอบครองกระเป๋าเกิดขึ้นอย่างเช่นนะกุชชี่ทำ Adidas ทำที่ทำอะไรที่มันเกิดขึ้นในตลาดของไอในโลกของเสมือนจริงคำถามว่าเดี๋ยวนี้มา
ก็เห็นใน อย่างอย่างไนกี้ไนกี้อะค่ะเขาก็ทำในส่วนโลกเสมือนแล้วนะคะ Product เขาอะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อไปก็คือจะซื้อขายกันบนโลกนั้นเลยใช่ไหมคะ
ซึ่งอันนี้ ถูกต้องค่ะถูกต้องเราไม่จำเป็นต้องมีของจริงต้องมาเก็บไว้ที่บ้านแต่เรามีของหรือเป็นรูปรูปภาพศิลปะอะไรก็ตามแต่วันนี้มันอยู่บนนั้นแล้วก็มีมูลค่าถามว่าวันนี้ถ้า
อ่า ค่ะ
พี อาร์ ไม่เข้าใจในงานไปสื่อสารกันเราไม่เข้าใจตรงนี้ถามว่าเราจะสื่อสารกับ
อืม
คนเหล่าคุณกลุ่มเป้าหมายได้อย่างไรจะสื่อสารเหล่านี้ให้คนรู้ได้ไงว่าเอ้ยมันมีอันนี้อย่างเมื่อกี้ที่คุณว่าไนกี้มีตรงนี้คุณคุณนงนาถรู้ได้ยังไง
อืม
รู้ได้เพราะเราต้องมีการสื่อสารถ้าเราไม่สื่อสารออกไปนะคะยังไงอยู่ในโลกนั้นเราก็ต้องกลับออกมาอยู่โลกภายนอกออฟไลน์ออนไลน์ต้องเข้ามาสื่อสารเพื่อให้เข้าใจได้ว่าอ๋อธุรกิจนี้มันเป็นอย่างไร
<laughs> ใช่ใช่ อือหือ
corporate บริษัทนี้เป็นอย่างไรทำโลกนี้อย่างไรจริงๆแล้วในแง่ของการที่เรียกว่า
ค่ะ
tools ที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยยังมันคงยังต้องใช้ tools แบบนี้แหละค่ะเพียงแต่เราต้องเข้าใจ
อืม
นะคะว่าการอ่านโลกของวันนี้เปลี่ยนไปอย่างไร
ค่ะ
พี อาร์ หรือในแง่การสื่อสารการตลาดจะเข้ามาช่วยเรื่องเหล่านี้อย่างไรให้
อืม
convert message เหล่านี้ content เหล่านี้ไปสู่กลุ่มเป้าหมายได้และเข้าใจขึ้นสร้างมูลค่าได้มากขึ้นอันนี้ค่ะคือสิ่งที่เราต้องปรับเปลี่ยนตัวเรานะคะสำหรับโลกเสมือนจริงวันนี้หรือเขาเรียกอะไรจักรวาลนฤมิตใช่ไหมคะคำศัพท์
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ราราราชบัณฑิตราชบัณฑิตได้บัญญัติศัพท์แล้วอ่ะอ่าจักรวาลนฤมิตค่ะ
ข้ามแบบ ราชบัณฑิต อันนี้
บางคนบอกว่าเขียนยากแท้นะสำหรับคนรุ่นใหม่บอกว่าเขียนยากแท้อะไรเนี่ย
เขียนจริงจริงๆทับศัพท์ง่ายกว่านะคะ Metaverse เนี่ยยังเข้าใจมากกว่าจักรวาลนฤมิตต้องมานั่งแปลมันอีกนะคะมันคืออะไรนะคะ
มันก็คือคงเป็นจักรวาลแล้วก็อาจอะไรที่แบบเนรมิตอะไรหรือเปล่า
ค่ะใช่ใช่
สนที่มาสนที่มาสมาร์ทอะไรกันอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ไม่รู้คิดยัง
เด็กรุ่นใหม่ก็คงไม่รู้เรื่องอ่ะนะคะค่ะ
ค่ะ ก็ก็จริงๆไปค่ะ
ค่ะทีนี้ ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ไม่จริงๆไปไปตอนนั้นไปได้เข้าไปวิพากษ์หลักสูตรนิเทศจุฬาเหมือนกันนะคะก็ยังบอกเขาเลยว่าบางอย่างทับศัพท์เธออย่าแปลเลยแปลไปนะน้องๆยุคใหม่ก็ไม่เข้าใจแล้วยิ่งเป็นอะไรที่มันยิ่งดูแบบ
ค่ะ ค่ะ
ถอยหลังไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะบางอย่างมัน gener generic ที่คนจะเข้าใจแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็มีมีการพูดเรื่องนี้เหมือนกันค่ะค่ะ
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะทีนี้มามาโฟกัสที่ทาง Integrated ค่ะอ่าการที่ทางคุณวรพรบอกว่าจะนำองค์กรของ Integrated เนี่ยเอ่อก้าวก้าวเข้าสู่ในยุคของ Metaverse พี อาร์ ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้องค์กรต้องปรับตัวยังไงบ้างคะ
ค่ะคือตอนนี้เอ่อเรียนเรียนคุณนงนาถนะคะแล้วก็ในผู้ฟังทุกคนนะคะว่าจริงๆวันนี้ คนของเราต้องปรับเปลี่ยนนะคะต้อง up skill
ปรับ อ่า
Reskill อันนี้สำคัญมากค่ะ
ค่ะ ไปที่คนก่อนเลยนะ พีอาร์
ใช่
ต่างๆ
ค่ะ
นะพนักงานต้อง
จริงๆแล้วเราเราต้อง
up skill reskill
ถูกค่ะ reskill อันนี้สำคัญนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคนที่ไม่เคยอย่างที่บอกค่ะ ต้อง reskill ตัวเองละไอ้ที่ทำมาทุกวันนี้มันเป็นไงต้องทบทวนละ เมื่อเราคิดว่าตรงนี้ไม่นั่นเราก็ต้องเปลี่ยนไปก็
ค่ะ
upskill ตัวเองให้เกิดขึ้นได้ว่า เพราะว่าองค์กรบอกเราจะไปสู่วันนี้ตรงนี้ เรามีเป้าหมายตรงนี้ร่วมกันงั้นทุกคนจะต้องมีการทำตัวเองพัฒนาตนเองให้เกิดขึ้นให้ได้นะคะ
อือหือ
ซึ่งอันนี้สำคัญที่สุดเพราะคนคือกำลังสำคัญที่สุดขององค์กรเรานะคะ นั่นหมายถึงว่าเราต้องมีการพัฒนาเขาให้เขาเข้าใจในเรื่องของโลกที่เปลี่ยนไปนะคะ
ค่ะ
การใช้ tools ต่างๆที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร วิธีการเราต้องทำตัวให้เป็นที่ปรึกษาลูกค้า คู่คิดลูกค้า
อืม
แล้วก็เป็น mentor mentor ด้วยในการที่เราจะทำให้ชี้นำชี้แนะ อันนี้คือสิ่งสำคัญเราไม่ใช่เป็นแค่มีโจทย์แล้วทำตามโจทย์
อืม
แต่วันนี้เราเปลี่ยนไปแล้วที่เราต้องทำแบบนี้ เพราะเราจะต้องการทำงานให้ลูกค้าสำเร็จที่สุดนะคะ
อืม
นั่นหมายถึงสิ่งที่เราถึงต้องพัฒนาคนของเราให้ไปสู่ตรงนั้น
อืม
เลยเป็นที่มาการที่เราต้องตั้งแผนกนะคะ
ค่ะ
มี set up ในเรื่องของฝ่ายเกิดขึ้นก็คือ
อื ม
business development and digital นะคะ เรามองธุรกิจใหม่ๆ วันนี้ถ้าถามว่าเราจะทำอยู่ในในส่วนของ พี อาร์ การสื่อสารเดียวคงไม่ใช่นะคะ เราคงต้องมองเรื่อง startup
อืม
เรื่องของ tech ที่จะเข้ามามีผลที่จะช่วยงานของเราให้มากขึ้นได้นะคะ ช่วยทำให้งานเราเราคงไม่ได้แบบไปคือจริงๆต้องมองว่าโลกวันนี้เปลี่ยนไปว่าเราเป็น
อืม
partner
อืม
มากกว่าที่จะมาตั้ง
ค่ะ
set up เองนะคะ
ค่ะ
ถ้าถามว่าอะไรที่เราไปกันได้
ค่ะ
get along กับ partner ได้เราจะไปนั่นคือสิ่งสำคัญที่เราจะมีตรงนั้นมากกว่านะคะ
อืม ก็อืม
ว่า
ก็เป็นยุคที่เราต้องไป collab ต่างๆนะ collaboration
เรามี partner ที่จะมาช่วยงาน ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือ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 เป็นแผนของเราค่ะ
กับ สตาร์ทอัพ อืม อืมสตาร์ทอัพที่มองนี้จะเป็นยังไงนะคะจะเข้ามาเป็นแบบมันจะเชื่อมยังไงกับ business เดิมหรือว่าแบบแตกต่างไปเลยคะ
ค่ะ คือทั้งมีทั้งสองรูปแบบ ถ้าถามว่าตอนนี้เราคงเอาที่ support เรานะสิ่งที่เราอาจจะขาดไป
อืม อืม
หรือว่ายังไม่คมให้มันคมขึ้นนะคะ อย่างเช่น social listening นะคะ เมื่อก่อนเราอาจจะมีการทำได้หลายสามหลายหลาย
อืม
partner นู่นนั่นนี่คือใช้ supplier หลายอัน เราจะมีการ co-collab กับเขาในการทำ social listening เพื่อวันนี้ต้องสำคัญนะคะ เราทำ พีอาร์
อืม
วันนี้ไหมคะ เขียนข่าววันนี้พูดวันนี้พรุ่งนี้เป็นแป๊บเดียวก็เป็นไม่ต้องรอพรุ่งนี้ สมัยก่อนต้องรอปิดหน้าเนาะเดี๋ยวนี้มันแป๊บเดียวไม่กี่นาทีมันก็ขึ้นบนข่าวแล้วนะคะงานงานพี
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
อาร์ เลยแบบเลยมีงานข่าวแต่เรามีงานทำตลอดนะคะ ในงานข่าวที่มันเกิดขึ้นรวดเร็วมากนะคะ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องต้องฟังผู้บริโภคนะฟังเรื่องของสิ่งที่ข่าวเมื่อออกไปอันนี้คือ
ค่ะ อืม
social listening ที่เราก็มองว่ามันจะเป็นจุดที่จะมาเสริมงานของเราให้ให้แข็งให้แข็งเข้มแข็งขึ้นนะคะ ในโลกดิจิทัลมันต้องมีแพลตฟอร์มมีตัวเทคโนโลยีบางอันที่ต้องจับพวกนี้แล้วเราเอามาในแง่ของเชิงของเราในความเชี่ยวชาญของเราการ
ค่ะ
พี อาร์ เราจะทำอย่างไร จะแก้มันอย่างไร อันนี้คือสิ่งที่เราอาจจะมีการทำเรื่องไอ้ตัวสตาร์ทอัพนะคะ
อืม
หรือบางงานที่เรามองว่า
อืม
เช่นตอนนี้ถ้าถามงาน พี อาร์ เรื่องของ influential พี อาร์ นะคะเราเป็น influencer หลายๆส่วนตรงเนี้ย
อืม อืม
ถามว่าเราอาจจะมีการเดี๋ยวนี้มีบริษัทที่เป็นผู้ชำนาญการด้านนี้เราจะมีการ collab บางอย่างกับเขาด้วยนะคะเรื่องนี้มันก็มาช่วยเสริมเรานะคะในงานที่ทำให้
อืม
การทำงาน พี อาร์ ที่คมขึ้นเจาะลึกมากขึ้นเพราะงี้เราเดี๋ยวนี้การใช้ influencer influencer ก็ใช่ว่ามันแค่มียอดไลค์ยอดติดตามมันไม่แค่นั้นหมายเราต้องไปดูว่าพฤติกรรมของคนที่เป็น
อืม
influencer วันนี้เขาแบบ เข้าถึงเข้าใจอะไรมากน้อยแค่ไหนไหมเราจะได้ได้สามารถที่จะเอาตัว product นะไป placement ได้ถูกต้องใช่เลยแล้วก็เขาพูดแล้วมันเป็นไปได้ในความเชื่อถือมันมีหลายส่วนนะคะอันนี้ก็
อืม
ก็มองเรื่อง สตาร์ทอัพ หลายอย่างที่คิดว่าเราจะมา collab หรือว่าอาจจะไปลงทุนร่วมกันเป็น partner กันในการทำงานอันนี้คือสิ่งที่มองในในในปีนี้นะคะเพราะไงเราคงปฏิเสธไม่ได้อะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะลงทุนไปช้าตอนนี้ลงทุนช้าต้องร่วม
จะ อืมอืมค่ะค่ะมีจะมี เอ็ม โอ ยู กับบริษัทใดบริษัทหนึ่ง ไปบ้างหรือยังคะหรือว่าจะมีในเร็วๆนี้
ก็มีมีมีคุยกันไว้แล้วค่ะเพียงแต่ว่าก็ก็ตอนนี้เริ่มทำงานกันไปก่อนเดี๋ยวดูว่าเราเหมือนกับจะจีบกันเนาะถ้าจีบกันแล้วใช่ถูกใจแล้วก็แต่งงานกันได้เนาะอันนี้ก็
อืม <laughs>
<laughs> ต้องต้องดูนิดนึงนะนิดนึงค่ะ
ต้องดู ดูใจกันก่อนนะคะคบดูใจกันก่อน
ดูใจกันก่อนดูใจกันก่อนค่ะ
ค่ะนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกวิธีการหนึ่งเลยแล้วก็ดูแล้วจะเปลี่ยนไปเยอะจริงๆเลยนะคะเนี่ยเท่าที่ฟังคือจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะอ่างั้นอ่าก็มีการปรับตัวกันอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็คือในเรื่องของการบริการใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นของ
ค่ะ
Integrated เนี่ยค่ะอ่าบริการใหม่ๆในปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะมีอะไรบ้างคะที่คิดว่าแบบเป็นเรื่องใหม่เลยเป็นสิ่งที่แบบลูกค้าตอบโจทย์ลูกค้านะคะเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้นค่ะ
เออถ้าถามเรื่องใหม่ๆจริงๆ Integrated เนี่ยมีจุดแข็งนะคะในเรื่องของออฟไลน์ของเราก็แข็งแรงอยู่แล้วนะคะในเรื่องการ
อืม อืม ใช่
หลายหน้าหลายสื่อคุณคุณน้องน่ารู้จักเรามานานนะคะ
<laughs>
เอ่อในส่วนของออนไลน์เราก็ถามว่าในในในออนไลน์วันนี้เราก็เรียกว่าเข้มแข็งนะคะเราเราค่อนข้างครบจริงๆเราต้องบอกว่าเราเป็นการ การตลาดการสื่อสารการตลาดที่ครบวงจรดีกว่าสมชื่อบริษัทละค่ะ Integrated Communication นะคะ
อือหือ
ซึ่งตรงนี้ถ้าถามว่าเป็นการตอบโจทย์ลูกค้าเวลาลูกค้าเข้ามามันมีโจทย์ที่แตกต่างกันนะคะเราเป็นคนที่สามารถที่จะตอบโจทย์ลูกค้าได้ค่อนข้างต้องเรียกว่าครบดีกว่านะคะถามว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือครบไหมมีเรื่องของแบรนด์จริงๆปีนี้เราอาจจะเน้นเรื่องของการสร้างแบรนด์มากขึ้นนะคะแบรนด์ความหมายก็อาจจะเป็น
อือหือ ค่ะ อืมค่ะ
personal branding นะคะเรื่องของการทำสร้างคนดีกว่าค่ะทำไงให้คนเนี่ยเป็นที่ที่รู้จักนะคะคนก็เหมือน
อ่ะ อ่า
product อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าตัวนี้จะเข้ามาเข้ามาทำอะไรให้มากขึ้นนะคะอย่างว่านะการเมืองวันนี้ก็เริ่มจะมี
อ่าฮะ อืม อืมหือ ใช่ใช่ใช่
หลายๆส่วนนะคะก็ลองคิดอยู่
อาจจะสร้าง สร้างแบรนด์ให้นักการเมืองก็เป็นไปได้นะคะตอนนี้ก็มีพรรคใหม่เกิดขึ้นนะคะมีหน้าใหม่เข้ามาเยอะเลย
อะไร อาจจะเป็นไปได้
<laughs> เมื่อวานเพิ่งจะเปิดตัวไปนะคะ
ค่ะ เพิ่งจะเปิดตัวไป
เรื่องของ เรื่องของ personal brand เนี่ยก็เป็นสิ่งที่แบบจริงๆแล้วแต่ว่าง่ายยากอะไรก็แล้วแต่คนนะบางคนก็แบบว่าดังชั่วข้ามคืนก็มีนะ
จริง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 ๆต้องของ
อ่าอันนี้ อ่าอันนี้แต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์ต้องปรึกษามืออาชีพ
ค่ะใช่เพราะว่า
อืม ค่ะ
ผู้บริหารหลายท่านคุณนงนาถเคยเจอบางทีเขาก็สัมภาษณ์ยากไม่เป็นนะบางทีมันรูปแบบบางทีเจอพูดเก่งอะถึงเวลาเจอสื่อก็ก็ต้องต้องมีการต้องมีการ
ใช่ใช่ค่ะ
coaching เหมือนกันอันนี้ก็คือสิ่งที่ถามว่างานเราก็มีทำเรื่องพวกนี้ที่
ใช่
service ที่คิดว่าอยากจะทำตรงนี้เพิ่มมากขึ้นในปีนี้นะคะแล้วก็ในส่วนที่เราอยากทำมากขึ้นก็คืออย่างที่เมื่อกี้บอกค่ะเราอยากจะเป็น
อือฮึ ค่ะ
influential พี อาร์ ที่ specific ให้มันชัดเจนขึ้นนะคะไม่ใช่แบบว่า
อือฮึ
just แค่ดูอย่างที่เมื่อกี้เล่าอะค่ะมีมีคนตามมี follow ไม่ใช่แต่อยากจะเจาะลึกให้มันมากขึ้นมีเรื่องของ data ที่ปีนี้เราคิดว่าเราจะเข้ามามีส่วนในงาน
อือฮึ อืม
พี อาร์ เพิ่มขึ้นนะคะเรามองว่าจริงๆเรามีบริษัทในกลุ่มของเราเนี่ยที่ทำเรื่องของ data analysis อยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็เป็นอะไรที่คิดว่าน่าจะเอามาช่วยลูกค้านะคะในการทำงานประชาสัมพันธ์งานตลาดที่ชัดเจนตรงกลุ่มได้ผลมากขึ้นนะคะอันนี้คิดว่าตัวนี้ที่จะเข้ามาในส่วนของ
ค่ะ อืม
service ของเราปีนี้นอกเหนือจากที่เราแข็งแรงอยู่แล้วเข้มแข็งอยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็คือเข้ามาเสริมจุดต่างๆนะคะที่ความต้องการลูก
อืม อืม ค่ะ
การใช้เงินลูกค้าคุ้มค่าแล้วกันนะคะแบบนี้ดีกว่าค่ะ
อืม อืมค่ะขอเบรกมาเอ่อติดตามใน Facebook Live หน่อย ตอนนี้ก็เป็นมิติใหม่นะที่เรามีคนมาร่วมจัดรายการด้วยค่ะ คุณวรพร
อ๋อเหรอคะดีจังเลยเห็นไหมคะมันเป็นชูเวแล้วเนาะ
เอ่อมีคุณ อ่ามีคุณจีน่าบอก <laughs> บอกว่าชื่นชมคุณจูนนะเป็นเจ้าแม่อีเวนต์แห่งอินคัมจริงๆก็คือเรื่องอีเวนต์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
แล้วอีเวนต์จะจะเปลี่ยนไปยังไงอะคะในปีนี้ค่ะ
ก็จริงมันเปลี่ยนมาแล้วนะคุณนงหน้าเปลี่ยนมาสองตั้งแต่โควิดมามันเปลี่ยนจากรูปแบบออฟไลน์ก็สู่ออนไลน์แล้วนะคะอ่าในในในหลายๆอย่างเราก็ปรับตัวนะคะ
ในสถานการณ์ ค่ะ ค่ะ อ่าอ่า ค่ะค่ะค่ะ อืมอืมอืม
ในเชิง virtual ขึ้นเป็นเรื่องของงานเอ่อในเนี้ยที่เราทำแถลงข่าวนักข่าวยังต้องสัมภาษณ์แล้วก็เจอผู้บริหารไม่ได้มันมันปรับตัวมาแล้วค่ะต้องบอกเราปรับตัวมาแล้วในการทำงาน
อืมอืมอืม ค่ะค่ะ ก็เป็นแบบนี้แบบคือมันมันจะเป็นแบบเป็น normal ไปเลยใช่ไหมคะที่เราปรับกันที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ เชื่อว่านะคะเพราะเพราะมันก็เป็นอะไรที่ก็พิสูจได้ว่าโอเค ในเรื่องของการทำอย่างนี้ลูกนักข่าวก็สะดวกนะคะคนทำงานก็สะดวกเพียงแต่ว่าอาจจะมีรูปแบบอื่นเข้ามาเสริมเพิ่มเรื่องของ
อืม
relation อันนั้นอันนั้นมันก็นอกเหนือนะคะอันนี้ก็มองว่ารูปแบบนี้คงอยู่กับเราไป สองสาม ปีแล้วค่ะหรือจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดก็ได้นะคะถ้ามองว่าในในในเชิงนี้เพียงแต่ว่าอาจจะขาดเรื่อง
อือหือ
relation มนุษยสัมพันธ์ก็ไปทำรูปแบบอื่นก็ไปทำรูปแบบอื่นที่เกิดขึ้นนะคะอันนี้ที่มองนะคะ
อือหือ อืมค่ะนะคะก็เรียกว่าครบวงจรจริงๆเลยนะคะ ค่ะอ่าสุดท้ายแล้วค่ะลูกค้าปีนี้เป็นไงบ้างคะ มี <laughs> มีการใช้เงินกันแล้วหรือยัง
ต้องต้อง ก็มีค่ะจริงๆจริงๆเรียนเรียนว่าปีที่แล้วหนักสุดนะคะ
ค่ะ
ปีหกหกหกสี่เนาะใช่ไหมปีนี้หกห้าอ่าอ่า
อืม ใช่ค่ะ
หกสามหกสามก็คือก็ถือว่ามันตกใจพร้อมกันทั้งประเทศทั้งประเทศนะคะ หกสามยังพอที่จะเรายังมีกว่ามันจะมีโควิด
ค่ะ อืม
หนักๆหกสามประมาณสัก quarter สองสามไปแล้วเนาะ แต่หกสี่เนี่ยมันทั้งปีเลยนะคะที่มันค่อนข้างสาหัสมากๆแล้วลูกค้าเราก็กระทบไหมก็ก็กระทบมากนะคะ
ใช่ อือหือ
ต้องถามว่า integrated ในในในเชิงช่วงที่โควิดเราก็ช่วยลูกค้าหลายรูปแบบนะคะช่วยทั้งเรื่องของถ้าลูกค้ารายใดที่จะไปช่วยเรื่องโควิดเราช่วยเต็มที่เลยทั้งเป็นผู้ติดต่อประสานงาน
อืม
นะคะในเรื่องของ connection ให้หมดเลยอันนี้เราทำให้นะคะช่วยลูกค้าตอนลูกค้าที่
ช่วยเพื่อสังคมด้วยใช่ไหมคะ
ช่วยหาเพื่อสังคม ซีเอส
อ่า
อาร์ จริงๆลูกค้าลำบากเราก็ลำบากเราช่วยเต็มที่อย่างนี้นะคะ
อือหือ
หรือลูกค้าที่ไม่ใช่ลูกค้าเราเราก็มีการนะคะใครทำเรื่องนี้ส่งมาเลยเราช่วยเต็มที่อันนี้เราก็ทำนะคะ
อืม
ถามว่าปีนี้เริ่มต้นเนี่ยค่ะโอไมครอนมามันก็
ค่ะ
ก็ยังคิดอยู่ว่ามันจะไปต่อแหละ
อืม โอไมครอนไม่ไม่ไม่ค่อยอันตรายนะคะน่าจะ
อ่าอ่าแต่ก็ยังยังลูกค้ายังใช้เงินค่ะดีขึ้นเพราะว่าปลายปีเริ่มมีการกลับมาใช้เม็ดเงินมากขึ้นนะคะ
น่าจะเป็นแนวโน้มที่ดีขึ้น อืม อืมอืม
ลูกค้ากลับมาทำ activity การตลาดเพิ่มขึ้นมีการเอ่อไม่กลัวอะไรเรียกว่าฮะเปิดเปิดออกไปโลกให้โลกสู่สู่คอน sumer ได้มากขึ้นนิดนึงอะค่ะถึงว่าปลายปี
ค่ะ
quarter สามก็ถือว่าใช้เม็ดเงินเพิ่มขึ้นดีกว่านะคะมันเลยทำให้ปีที่แล้วถือว่าโอเคแต่ปีนี้ก็หวังว่านะคะมันจะดีกับทุกปี
อืม เอามา ปีนี้น่าจะมีน่าจะมีอัตราการเติบโตน่าจะมี growth สักเท่าไหร่ดีคะ
ค่ะ ก็ตั้งไว้ปีนี้ก็ตั้งแบบว่าไม่ไม่ได้หวือหวานะตั้งโตแค่สิบเปอร์เซ็นต์เองค่ะจากปีที่แล้ว
อ๋อ โอ้สิบเปอร์เซ็นต์ก็หรูแล้วค่ะสิบเปอร์เซ็นต์ได้ก็หรูแล้ว
ไม่ไม่หวือหวา พยายาม
นะคะ
จริงๆ
ค่ะ
ต้องบอกค่ะ ที่สำคัญต้องเรียนว่าทีมทีมเรามีทีมเวิร์กที่ที่เข้มแข็งค่ะแล้วความสำคัญอีกอันนึงคือความ
นะคะ ค่ะ
trust ก็คือความไว้วางใจจากลูกค้าทำให้เราวันนี้เราก็สามารถพานาวานาวี
อืม ค่ะ
Integrated มารอดฝั่งเนี่ยค่ะ
อืมค่ะก็เป็นสินค้าทั้งในเครือสหพัฒน์แล้วก็สินค้าจากข้างนอกนะคะมีทั้งสองส่วนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อยากให้สรุปสุดท้ายค่ะว่าในส่วนของการที่บอกว่าจะต้องเข้าสู่เอ่อเอ่อ Metaverse พี อาร์ ใช่ไหมคะสู่ยุค Metaverse พี
ค่ะ
อาร์ อ่าโดยสรุปแล้วเนี่ยก็คือทางองค์กรของคุณวราภรณ์ Integrated ที่เราปรับตัวยังไงทิ้งท้ายนิดเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องต้องเรียนว่าสิ่งที่เราปรับตัวเลยนะคะก็คือเรื่องของการทำให้คนของเราต้อง up skill re skill นะคะเรื่องความเข้าใจในเรื่องของโลกมันเปลี่ยนไปอย่างไรธุรกิจเปลี่ยนยังไงแล้วเราจะใช้ความเป็นมืออาชีพงาน
ค่ะ ค่ะ
พี อาร์ เราเนี่ยไป ต่อยอดหรือจิ๊กซอว์ตัวนี้ได้อย่างไรนะคะโลกมันเปลี่ยนเราต้องยอมรับนะอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าคือ
อืม
knowledge ให้กับทางทางทีมงานของเราเลยที่จะต้องมีความเข้าใจเมื่อมีความเข้าใจเรามีเราก็ต้องมีเครื่องมือนะคะเครื่องมือที่เราจะเข้าไปตอบโจทย์ในงาน พี อาร์ ตรงเนี้ยได้อย่างไรนี่เลยคือสิ่งสำคัญมากๆนะคะที่เราจะทำให้
อืมอืม
ในงาน พี อาร์ ที่มีไม่ว่าอะไรปรับเปลี่ยนมาสิ่งเหล่านี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนและจะตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างคมชัดและลึกมากขึ้นนะคะ
อืมคมชัดลึกเลยนะคะค่ะ ก็เรียกว่าวันนี้โอ้ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งกลยุทธ์นะคะแล้วก็ได้เห็นการปรับตัวขององค์กรที่เรียกว่าเป็นองค์กรที่แข็งแกร่งอยู่แล้วแต่แม้ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหนนะเมื่อโลกมันเปลี่ยนนะก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะคะเดี๋ยวมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มขึ้นอีกก็เรียนเชิญอีกนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ได้ ขอบ ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดรนงนาถ หานวิไล